โอเค ตัวนี้คือพริกส้มนะคะแล้วดูนะคะ ดกมากทุกคนดูดูกิ่งตอนนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบได้นะคะแล้วดกมากๆปลูกลงในกระบะดูถอยให้ดูก่อนว่าสวยขนาดไหน ดกมากนะคะเนี่ยค่ะลูกเขาจะใหญ่แบบนี้สุกแล้วสีส้มนะคะเป็นพริกส้มค่ะ มีค่ะคุณอุศนีคุณอุศนีทักข้อความหาแนนได้เลยนะคะ กินได้ไหมกินได้ค่ะเป็นพริกที่กินได้ ผักที่สวนของแนนปลูกแล้วกินได้ทุกต้นค่ะโอเคเนาะ กินได้ทุกต้นนะคะทุกคนสวยมากๆอะถ้างั้นถ้าใครอยากดูผักนะคะเดี๋ยวแนนดูตอนแรกแนนจะเปลี่ยนกระถางให้ดูนะคะ วันนี้มาปลูกผัก นี่เห็นไหม พริกชี้ฟ้าเหลือแค่สองต้นเองนะคะสุกเต็มต้นเราไม่เก็บนะคะเพราะว่าเราให้ลูกค้า ต้นไม้ต่อให้สุกขนาดไหนเราก็ไม่เก็บของลูกค้านะคะจนกว่าต้นนั้นแนนจะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์แนนถึงจะมาเก็บแล้วไปเปลี่ยนกระถาง สวัสดีค่ะคุณสุดชนา กินได้ค่ะกินได้ทุกส่วนในสวนของแนนกินได้หมดเลย ผักของเราเยอะมากนะคะ ตอนนี้เคลไซส์กระถางหกนิ้วแนนจะปิดรับออเดอร์แล้วไม่รับออเดอร์แล้วเพราะว่าน้องหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ผักของแนนที่เป็นต้นเคลมีไซส์กระถางสิบนิ้ว มีไดโนเคลแล้วก็หยิกเขียวสั่งคู่กันได้ ต้นที่สั่งทุกคนจะได้ไซส์นี้เลยค่ะไซส์ใหญ่ในกระถางสิบนิ้วนะคะสวยมาก ส่วนไซส์นี้ อ่าถ้าสั่งรอบนี้สัปดาห์นี้น่าจะได้อยู่ยังเหลือเหลือไม่เยอะเพราะว่าแนนจะคัดไปปลูกนะคะลงในกระถางสิบแล้วเพราะต้นเขาโตมากๆเลยนะคะแล้วก็ ตัวที่แนนออกในสัปดาห์นี้ก็คืออู้ทุกคนดู ถ้าใครได้ดูคลิปแนนเมื่อเช้า ทุกคนดูนี่ ดกมากไม่ใช่ดกธรรมดานะดกสุดๆดกแบบดกจริงจังอะค่ะ แนนทำให้ดูแล้วนะว่าแนนปลูกยังไงผักแนนถึงสวยนะคะแล้วก็แปลงนี้ทั้งแปลงแนนจะเอาต้นผักของแนนไปลงกระถางสิบห้านิ้วเพราะเขาต้นใหญ่มากตัวนี้คืออายุเยอะที่สุดของของสวนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนนรับออเดอร์อยู่ตอนนี้ที่สามารถส่งได้ทุกคนตัวนี้ดูตัวนี้นะ อันนี้คือปูเล่ญี่ปุ่นสีม่วง แต่ที่มองเห็นว่ามันไม่ค่อยม่วงเพราะว่าแนนปลูกในโรงเรือนแนนกรองแสงแต่ถ้าทุกคนเอาไปปลูกกลางแจ้งมันจะม่วงมากดังนั้นอันนี้แนนขายในราคาเจ็ดสิบบาทสามารถสั่งรวมกันกับต้นพริกได้เพราะอยู่ในกระถางแปดนิ้วเท่ากันกับพริกทุกคนสั่งพริกรวมกับปูเล่ได้ราคาเดียวกันโอเคไหม